สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมกิจกรรมในวิหารกวนอิม yitongtiantai ของเรานะคะ ว่าเรามีจัดกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ โดยพิธีกรนะคะจะเป็นน้องฝ้ายค่ะและ
น้องออยค่ะ
ไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เพลงสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับ
ค่ะและกิจกรรมแรกของเรานะคะ คือต้นโพศิวนาลัยค่ะ โดยที่เรานะคะสามารถบูชาใบโพเงินใบโพทองนะคะ แล้วมาเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดคำอธิษฐานลงในต้นโพวนาลัยได้ค่ะ โดยต้นโพนะคะถือเป็นต้นไม้มงคลนะคะ สามารถขอโชคขอลาภอายุยืนยาวหน้าที่การงานได้กับต้นโพนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องออยนะคะ บูชาใบโพเพื่อมาเขียนขอพรที่ต้นโพนี้ค่ะ และนี่คือชุดสีโพวนาลัยนะคะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญนะคะในวิหารของเรานะคะ คือการสรงน้ำพระแม่กวนอิม3ทิศค่ะ ซึ่งเราสามารถขอพรเรื่องโชคลาภสุขภาพ การงานกับพระแม่กวนอิมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องออยมาสาธิตการสรงน้ำพระแม่กวนอิมกันนะคะ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเรานะคะ ก็คือเสาพญามังกรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเสาพญามังกรของเรานะคะ ซึ่งเชื่อมต่อกับฟ้าดินค่ะ โดยที่เสาพญามังกรจะอยู่บริเวณตรงกับพระแม่กวนอิมเลยนะคะและวิธีการขอพรของเสาพญามังกรนะคะ ให้เราหันหน้าเข้าเสานะคะ อยู่กึ่งกลางระหว่างดวงไฟสองดวงนะคะ เพราะไฟสองดวงเปรียบเสมือนดวงประทีปค่ะ และนำมือนะคะ แตะกับเสานะคะ และเอาหน้าผากนะคะจรดกับเสาและอธิษฐานในใจได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นะคะ หากเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอยากมาสักการะพระแม่กวนอิม สามารถมาได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม ไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิศนะคะ แล้วก็ที่วิหารนะคะ สามารถเข้ามาสักการะได้ฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ EP หน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร กดติดตามช่องวิหารกวนอิม Yitongtiantai ของเราได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโย